สวัสดีจ้าสบายดีพี่ดอกสุขุสุขคนนะคะสวัสดีตอนสวยสวยพอสวยอะไรพี่น้องคะ
ข้าว
สิมาขึ้นหมักพร้าวไปกินพี่น้องเอ้ยมาขึ้นหมักพร้าวจะเฮือน สาวออมแอมนี่แหละค่ะดกเนาะ
อ้าว
ใส่
เอาขึ้นในเมียนคูณ
เสื้อคือสั่นแต่
เออ
แซงได้สิอ่อนแซงได้ไปตะกิน
เชือกตาเป็นสีปอนลงได้
ก็เบิ่งเด้อเสื้อเออเสื้อบ่แซงนะมันก็เป็น หาเสื้ออีกก่อนเด้อ
ข้าวข้าว
มาอีกเซตหนึ่งเชือก
ป้าดกในหมักพร้าวพี่น้องพู นี่จ้า บ่าวปีซ่ากำลังขึ้นหมักพร้าวนะคะ อยู่เฮือนพี่สะพายอยู่เฮือนสะออมแอมนั่นเอง มองหุ่งมองหุ่งเขาเจ้าบอกอำคือดกแท้
หุงข้าวได้แล้วค่ะออกไปนอกครัว
แม่เห็นบ่
แม่น
เจ้าตุ้มหุ่งเขาประจัก
หุงหมักนี่
ต้นหง ของเฮานี่แหละ
พี่ยาไม่หล่นตัว
เอาเลยเชือกเฮาไปใช้อันนี้
ลงมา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 
ไม่ใช่เสียงหน่อยใช่ไหม
มาเด้อจ้าพี่น้องค่ะมากินมะพร้าวนำกันค่ะ สิบาทเสียได้จักหน่อยนะคะบ่าวปีศาจแต่ขึ้นบ่ยากหรอกต้นบ่สูงไปหน่อยแล้วก็เอา กระไดขึ้น อย่าเอาแก่อะไรเด้อ
นี่ได้แม่เชือกนะนี่นะ
สำนันมันก็หอยลงมามันก็เป็นตะยานแต่มันต้องหมุนเสือกลงมา
รถจะได้ค่ะเจ้าของ
อันนี้ครับพี่น้อง กสิผูกหอยลงมานะครับเพราะว่าบ่อยากให้มันตกแตกแล้วมันสิบ่แซ่บ
ป่าลุง
พระไอเลิศหลายๆอยากกินพันข้าวปุ้นเด้บัดนี้
พูดถ้าคุณยังเป็นป่าย
เอาไป
ดึงค่ะ
กะกาดเชือกใส่ดีๆหน่อยด้วยค่ะ อย่าพาดื้อ
กาดดีๆได้ว่าไหลตุ่มเด้อ
พอหยอก เออเอาดีๆนะมีหางหมดคัดเด้อ
กาดในในในเสือก หมากพร้าวหอม
ผ้าน้ำหอมของแท้เด้อค่ะ
แต่ต้นอยากสูงเนาะ ก็บ่สูงปานใด
เป็นตั้งแต่อยู่พี่มะพร้าว
เลื่อนขึ้น
มันหลายปีอะ
หลายปีหักโดกคูปีนะ
เขาสิดึงได้วันนี้แม่
แม่
เอาปีหมัดสะกอน
จองไว้จองไว้
เบิ้ง
กำลังสิดึงมะพร้าวพี่น้อง โอ้แล้วเนาะพี่น้องเอ้ย
มันก็เขียนน้ำมึงเด้อ
จะว่าได้ปลดลงมาแล้วดึงบ่แพ้มันนะ
เอาคนขึ้นน้
เอา เอาแซงง่ายบ่โลกดำ
ไม่เจอ หอยแมจิกเศร้าหมาคุณบ่เนี่ย
สวัสดีมังหุ่งมังหุ่งเฮาบ่ดีนะ
กลับมาพุ่งเฮาแล้วผีมันออกไปจะไปห้างมันจะเป็น
แต่มันคือว่าอยู่สวนเขาซะ มันเหี่ยออกไป
ที่ไว้พูดเด
ำอยู่ขึ้นขึ้น
โดกแท้ๆ
มานี่ไง
เอาไปกินหนึ่งวะ
โอ้ยปีนี้บักฮุ่งบืดบอนกินดอกพี่น้องเอ้ยอยู่เฮือนกาหาหกต้นน่ะก็เป็นแซงอยู่
ปล่อยแม่สิ
ปีนี้นะปีบักหุ่ง
เออปล่อยปล่อยบ่
ย้อนย้อนมาแบบนี้อ่ะ
เออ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 
ย้อนลงมาย้อนลงมา
ยกอีแม่
ปล่อย
ยกอี
ละ
ว้าแซงไงขนาด
เจ้าก็ยังแก้ใส่มือจะก็แม่
อีจะเกี่ยวแล้วมันสิเจ็บอ้ายมัดแนวใดนั่นน่ะโอ้ยจักรับ <laughs> มัดบด
มึงจะไปหมัดอยู่ใส่อันนี้นะ
ี แตกผู้หวาโลดบไดิมัดก็
แล้วมัดใช่หมากมันไหน
แม่นมัดใส่หมากมันบ่นี่นะ
เพิ่นบไดิมัดเป็นเกี่ยวขวัญมันบ่ไม่ใช่ห้อยมัดก็เป็นมี
เขาไม่สวยสิเขาจะอารมณ์มาเป็นแซง
ป้า เฮาเลยอุตส่าห์ใส่ลงมาเป็นแซงเอ็ดอุตสุงามเพิ่นว่า
อืม
แตกกระจายเป็นชาวหน่วย
หรือช้ำหมาก
ได้เลือดตามหมากในแซงนั้นผู้
พอเลยได้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองป้าเตอ
แท่งหนึ่งมีสิบสองหน่วย
สิบ สิบก็หมากพุ่นน่ะพูดว่าแตกจากแล้วบ่ได้แซงซ้ำ
เอาพี่ไปผูกใช่หมากก็ได้หาเนาะ
เพิ่นบ่ได้มัดเกี่ยวดีสงสัยนะคนมาคนมาคนมากินอ่ะสายอ่อนมาครับ
อืมอ่อนพอดี
อ่อนบ่
อืมพอดี
อ่อนพอดีกิน
เอ๊ะ
พอดีแซ่บ
แตกจากระบักพร้าวกันพี่น้องก็มีแต่งาม
พอดีล่างบ่เหยือกนี่พี่ มึงบักต้าบ่มีทางน้ำบ่มีทางหยังเลยสิ้นก็บ่มีเขาบักต้านะ
เป็นหน่วยงาม
ไปอย่าไปเถอะค่ะ
เบิ่งแต่น้ำมันเหี่ยเด้อบ่มีน้ำมันจะเปียก
เอาไว้ให้จักแซงหน่อยเด้อ
มันไม่ใส่
เออเบิ่งน้ำมันเหี่ยเด้อเออ
โอ้โหสูซีนแข็ง
จากเมื่อจะไปวะถวายพระโพธิ์จักแซงหนึ่ง
ได้แซงยังแซงหนึ่งนะมันงามๆเลย
สบายดีพี่น้อง
เอาไว้งามเอาไว้ให้จักแซงสิเอาผลไม้เก้ายาไว้ถวาย
ใหญ่มันเหี่ย
มันจะพูดใหญ่ๆเลยมันดกขนาดนี้
นะ มันยังบ่ได้เบิดน้ำนั่นเบิดแล้ว
พวกออกมาก็ไม่จะพูด
ถ้าทำ
นะ
ใหญ่
บอออกมันก็
เปิดกินไหมมันมีชิ้น
ๆนักคน
มันก็อันนั้นนะ
เดี๋ยวพ่อเปิดกิน
ถ้าทำบอออก
มันหักดกทีเนาะแซงหนึ่งตั้งว่าป้าเธอสองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ด
งามมันตัดออกนะ
ถ้าอันมันหลุดเองมัน
สิบสามสิบสี่สิบสี่สิบห้า
สิบหก
สิบห้าหมากพอได้แซงหนึ่งสิบหกหมากป้า
เจ็บมือ
สุดแต่พอสิจองสองคนนะเขาสิจองผู้เดียวมันสิอยู่
มือมันก็เข้ามาเอาแซงหนึ่งใครหน่องเสลอนะ
ก็มามือได้ไหม
บอกคอยเธอมาเอา
เออโพดโพดบักพร้าวงาม
เออเต้นและติดต่อด่าจังนี่เต้นติดต่อ
เอาเอาจ้า
ใส่ใส่
นี่เอา
อ้าวมีอีกบ่กูถึง ยามันเต้นนะมันต่อเจ็บเด้อเห็นบ่อยวิวน่ะ แน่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  หางตกไปฮะหางตกแล้ว
เอานี่เอานี่นี่กินมะมะพร้าวนี่
เอาเลยจ้าเอาเลย
เซลอยู่
ฝากให้เบิ่งนะคะน้อง
ลูกหลานลาย
เซลอยู่โอ้เอามาผ่ากินได้แล้วเร็วเอาบวงมาพ่อมาขูด
มึงบ่ได้พาแล้วนั่น
เอาเคียงด้วย
มันพี่
เอาเคียงด้วย
เร็วลูกเร็ว
เอาบ่วงนะ
ป้าน้ำป้า
น้ำจนล้น
พอดีแซ่บนะ
น้ำผ้าสมกรกันใหญ่ได้ด้วยนะ พุ่นนะ
เป็นล้น
เอาหลอดมาเสียบสูดตุดชู
คนละหน่วย
เขาว่าบอกให้ถือผ้าถือผ้าแล้วมันสม
บริถือค่ะ
ไปจะสีบนี่
มันแซ่บ
กินเจ็บท้อง
เขาอิ่มไม่ได้ค่ะ
ขูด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 แหลมขูด
มันหลายหลาย
อีแหลมนั่นอีแหลมนี่แหละขูดขูด
แซ่บบอกสองหลอดอ้าว
พอดีกินแซ่บ
พิมพ์เป็นยังนวลออกมา
<laughs> ขบาดได้ขูดปะทิม
กินน้ำมันเลย
นวลมะพร้าวเลยพอดีกิน นวลบ่แซ่บบ่ลูกคือทิม
บักต้ามันร้อนเลยพ่อเอ้ย
ทิมมาทิมของแซ่บบัดนี้ตายแล้วสู้
มันก็แม่ของบอที ทีมมันทีมคลองแซ่
เห็นดีก็
ทีมคลองแซ่พ่อ มึงสิขูดเลย มันอ่อนนะออม แต่บอกพอดีกินเลย เออทิมโอ้โห
ผ่ามันในตู้
ทิมเล
เห็ดวุ้นมะพร้าวคือสิเลิศเนาะ
เอาเอาเมื่อมาเอาเมื่อซองหมาพอ เอาเมื่อผ่าไว้
นี่เป็นใส่ตู้
แต่หมากพอดี
นี่ปะนี่ มีหมากนี่ เดี๋ยวเขาสิแยกเอาเมื่อมีแต่หมากใหญ่ปนินนะแม่ แม่
มีแต่หมากพอดีงามๆจ้า
มีหมากใหญ่
พอดีสำเนียงนะมะพร้าวนะพอดีกิน
หมากที่ได้
แซ่บ
บ่อ่อนแล้วก็บ่แก่
พอดีแซ่บนวลกับหวาน
แม่ว่า
เลือกถือแซงอยู่
เจ้าพาบ่เป็น
แต่แซงน้อยมันก็ยังเหลือหลายเลยพุ่นน่ะพอ
อยู่หันนะอามา
แซงหนึ่งน่ะเกือบเศร้าพี่ดูมันดกไอเรียร้อน เขามาส่งท่อ
โล
มันกระเตะคือเก่า
เออ
อามาทอนอามาดูดดูแฮปนี่มึงผ่าบ่เป็นละนี่มา
เออเจ้านายออกไป เออเจ้านายจะออกไป
ไปว่านี่
อันอันตู้ใจตู้
เอานี่อ่ะนี่ลูกอ่ะ
ตัดยาวๆเดี๋ยวเด้อละครัวอย่าเอาสัตว์หลายเด้อ
เลยว่าอยู่เพื่อนบ่
นี่พ่อนี่นะอีแม่นี่เดี๋ยวเอาได้ลูก
ใช่
พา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 
ฮะ หลอดโลด
เฮ็ดบุญมะพร้าวแซ่บๆเด้อ
เขาเห็นเป็นเป็นตัวนั้น
บ่
เขาอยากกินน้ำเลยนะพ่อเว้ย
น้ำมะพร้าวปั่น
แม่ใช่คืออะไร
น้ำแข็งมาใส่ของเขาเลย
ขับไวๆส่งน้ำแข็งก็ได้
เอามานี่นี่ใส่ไปนี่ลูก
มันก็ดูมาได้เลย
นี่ว่าจู
แซ่บบ่
ใส่น้ำตาลดิ
ไปกินกับพ่อไป
อืม
แซ่บน้ำตาล
แซ่บบ่
รถตังตารถตัง
แซ่บบ่อ่ะ อร่อยไหม
มันจะตู้ไว้
ท่านนั่นแหละ
หวานขนาด
หมากหนึ่งตั้งโดกเลยเนาะ หมาก
บ่แซงหนึ่งนะตั้งดกอีหลีเนาะมันมันตั้งติด
โปะโปะเลย
ดกบ่พอสมบูรณ์พร้อม
รัก เรือมันหลักตีเกม ฮะ
สนั่นพันธุ์พืชอยู่พี่น้องเอ้ย
ไม่อ่อนตาไม่อ่อน
โคตรโพ
แม่บักตาตาลงถิ่ม
คนไปทิมคนไปเฮ็ดหยังคนไปเสื่องบ่นั่นนะ
เขาไปเสื่องบ่
คนไปเสื่องมากินบ่
เอามา
ร้านทราย มุกลงแล้วลูก
หวานในมะพร้าว
กู
แซ่บบ่
นี่
เอามาลองมาเอามาอีกสองหมากแล้ว เอาเบียร์เมื่อหาหมากเอามาสองหมากนะ
สี่สามเอาเมื่อยละสาม
เอามาเอามา
บ่ตาคนลงถิ่มอยู่หลุมบ่
มันคนลงไป
โอ้ยเรากำลังอารมณ์มานั่นอย่าไปสอแล้ว
เอาไปไว้นี่
รักทุลักคม พี่น้องครับสิฝากบรรยากาศไว้สักนี้ก็เด้อจ้าพี่น้องครับวันนี้ก็ไม่ได้ไปใส่มากินมะพร้าวซื่อๆครับพี่น้อง กินมะพร้าวแล้วก็จากจากสิไปหาขับลงขับรถจ้าพี่น้องค่ะ โอเคครับพี่น้องครับสวัสดีจ้าสบายดีพี่น้อง
สบายดี บ๊ายบาย